สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม คุณได้สามเหรียญนะคะ ส่วนเขาได้Hermit ขึ้นมากลับหัวค่ะ วันนี้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะ กับผู้คนพบปะผู้คนเยอะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ มีการประชุมนะคะ มีการปรึกษาหารือ แล้วก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ได้รับความร่วมมือ เรื่องความสัมพันธ์ก็มีโอกาสจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจกัน คู่ไหนมีปัญหาวันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ ที่จะเคลียร์ทุกปัญหา แฟนได้ไพ่ Hermit ขึ้นมากลับหัว แปลว่าเขาจะมีเวลานะคะ หรือว่ามีโอกาสที่เขาจะเปิดใจคุยกับคุณแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้มีการงอนการบล็อกกัน จะมีการ unblock นะคะ แล้วก็ได้เคลียร์ใจ ได้ไพ่ worth waiting for แล้วก็ abundance นะคะ อันนี้ชัดเจนเลย คู่ไหนมีปัญหา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ ที่จะกลับมาคืนดีกัน และความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันจะ happy มากๆค่ะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสจะได้เจอกับคนใหม่ ๆ นะคะ คนที่เขาพร้อมจะเปิดใจให้เรา คนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยมานาน ถ้าเปิดใจคบหาสามารถลงเอยกันได้แบบ happy ending ค่ะ